ตอนนี้นะครับ
เยอะ
ร้านอาหารมาส่งเองนะครับ จากคิงพญาอินทรีดำตอนนี้ก็เปลี่ยนอาชีพมาเป็นเด็กส่งแก๊ปแล้ว
ครับนี่ฮะ เนี่ยเต็มเลยเนี่ย
โอ้
อาจารย์เต็มเลยอาจารย์
สินค้าเต็มเลยนะครับวันนี้ก็
ก็บอกเนี่ย
ทุกคนต้องไม่เลือกงานนะครับอาชีพไหนทำได้ก็ทำ
นี่บอกได้เจ๊หน่าเปิดร้านอาหาร
เจ๊หน่าชื่อร้านอะไรเปิดร้านเจ๊หน่านี่เปิดร้านวันนี้วันแรก
วันนี้วันแรกเจ๊หน่ากระเพราป่าครับ
ครับแล้วที่ส่งมาส่งนี่กะเพราป่าป่ะครับ
ก็มันมีผัดเผ็ดกุ้งด้วยผัดเผ็ดปลาหมึกข้าวผัดแล้วก็ผัดข้าวผัดแหนมแล้วก็ต้มมาขมิ้นไก่ผัดคะน้าหมูกรอบที่อาจารย์มานพสั่งนะครับ
ครับ โอเค
นี่ฮะครบหมด
เดี๋ยวเอาขึ้นไปข้างบนนะครับแล้วก็เดี๋ยว คน เรียนนี่เขากำลังรออยู่ครับ
ครับอ๋อ
เอาขึ้นไปข้างบนก่อนมาแล้วก็ให้คนเรียนเขาเลือกก่อน
ไอ้นั่นไปใส่ถุง ขึ้นไปบนเลยนะ
แล้วจากทิ้งอ่ะ
อะ
ทุกคนเขาก็รออยู่เนี่ย
เนี่ยไอ้เนี่ยขึ้นไปแล้วเนี่ย
ไปเลยไปเลยครับ
เอาไปเลยสองกล่อง
จากคิงอินซีดำมาถึงแล้ว
ขึ้นไปข้างบนไอ้หน้ามาใส่ไม่รู้เรื่อง
ชอบ เข้ามาพอดีทำผิดใครรับผิดชอบ อาจารย์ว่า
กินข้าว
จริงๆแล้วน่าจะมีหน่วยงาน
กินข้าวใคร
หนึ่งเนาะ มาสังคายนาค่าทำบัญชี
ต้องแกะก่อนนะว่ามันคืออะไรนะ
เนาะกับเงินเดือนน่ะ
แกะครับ ที่อาจารย์มานพอาจารย์เจี๊ยบโทรไปเป็นห่วงกันทุกคนเลย นะ ก็วันนี้พอดีว่าอาจารย์มานพอาจารย์เจี๊ยบนะฮะเขาผมก็เปิดร้านวันแรกไม่ได้เปิดมานานโควิดครับพอดีเขาก็ทั้งอาจารย์มานพอาจารย์เจี๊ยบก็เป็นห่วงน้องๆพี่ๆเนี่ยกลัวจะไม่ได้กินข้าว เลยรีบโทรไปตั้งตี 4 ตี 5เลย เขาก็ดูแลใจใส่มากนะก็เดี๋ยวยังไง
ถ้าติดใจ
ไม่ ถ้าติดใจก็บอกอาจารย์มานพอาจารย์เจี๊ยบผ่านมานะเดี๋ยวผมก็จะทำมาส่งเหมือนเดิม
กลางวันนะ
กลางวันนะก็จะกินอะไรก็ต้องบอกอาจารย์เจี๊ยบนะ ถ้าไม่บอกผมว่ามาไม่ได้ฮะ
วันนี้ฟรีนะจากคิงมาเปิดตลาดเนี่ย
อ๋อ
ใช่ไหมพี่
วันนี้เหรอ เฮ้ยวันนี้ขอก่อนแล้วกันวันแรก
<laughs>
เดี๋ยววันหน้าค่อยว่ากัน นะ ก็ไม่มีอะไรพูดแล้วเพราะว่าเดี๋ยวน้องๆคงหิวอะไม่อยากพูดมาก
ครับ
มันเจ็บคอ
อืม
นะขอบคุณทุกท่านเลยครับสวัสดีครับ
มีขายที่ช่องทางไหนบ้างคะพี่คิง
ก็มีก็เข้าไปก็เจ๊หน่ากระเพราป่า
ที่ไหนคะ
ก็ซอย52ที่บ้านพี่อะ
อ๋อไม่มีแบบแพลตฟอร์มออนไลน์เหรอคะ
เข้าไปในแอปอะ เข้าไปในแอปเข้าไปในปะอะไรเนี่ยโรบินฮูดอะไร
มี โรบินฮูด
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 ไลน์แมน
ไลน์แมน
แก๊ป
แอป เจ๊หน่ากระเพราป่านะครับเผื่อใครจะสั่งกิน
โอเค
แล้วเรื่องนี้ต้มใครอาจารย์
ขอจันเจี๊ยบ
ของเจี๊ยบค่ะ
ก็ตรงนี้
ผมได้หมดอ่ะ เดี๋ยวทานกันเลยนะฮะตรงนี้ได้เลย
เชิญกินเลยครับเชิญทานเลยครับ
กินหรือทานดีครับ
ทั้งกินทั้งทานนะฮะ